สวัสดีครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชานุมานนะครับ มื้อนี้ก็มา สอนกุ้ง สอนปลาหน่อยโค้งครับ ตามวิถีของชาวริมฝั่งแม่น้ำโขง
หม้อแบตอยู่นั่นดิ
ไหน
ไฟฉายในถุงน่ะ
ไปฉายก็มีบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปฉายก่อน ครับกำลังสอน เห็นบ่ครับบ่ครับสอนอยู่บ่ครับ แยงนี่เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับต้องใส่สองคนนะครับมีเสาเอาแผ่นแยงมาเหน็บเห็ดเป็นตรงลงนะครับ แล้วก็ สอนที่ใส่ระยะทางยางสอนนี่ประมาณเท่าละยี่สิบหรือสามสิบเมตร ฝั่งบุญก็เป็นพี่น้องสปป.ลาว กะบรรยากาศก็อยากมืดแน่นะครับสอนเขาก็สอนยามมื้อแลงนะครับ สอนยามค่ำนะครับยังถือยามเว้นบ่ได้นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็มันจะขึ้นแล้วครับ นี่ครับ บางทีคนหนึ่งมีไฟบางทีคนหนึ่งนะครับ เมื่อวานก็มาครับเมื่อวานก็ได้เครื่องคุครับ เดี๋ยวตอนเก็บเสเบิ่งว่ามันเป็นปลาชนิดใดประเภทใดนะครับ
หนาประเภทพวก ครับ
ครับก็จะขึ้นครับตอนนี้ กำลังขึ้น ของก็จะกันนี่แน่ด้วยครับจับเรือพร้อม มีพร้อม นะครับ
โอ้ มาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งครับ เบิ่งใกล้ๆมอๆครับ
อ่า
นี่ครับ
หายผม
โอ้เบิ่งครับปลาหน่อยเห็นไหมครับ เอาเอา นะครับ เขียวๆนี่เคยมาแหน่ครับ
จุ่มลงอีกเฮ้ย พอต้นก็บ่เอาไป ไปกินเนี่ย
เรื่อง
หมู่บ้าน
ปลานี่จะเป็นพวกปลาในปลาหยังนะครับลูกมันบ่ทันใหญ่ มันจะอยู่น้ำตื้นใหญ่แล้วมันก็ออกกลางหมดแล้วครับบัดนี้ กุ้ง
ทำไมลายเนาะ
เขา
มีน้องสะเนาะเฮ้ย
นี่ครับ
อืม
สอนแบบนี้เอาขึ้นไปใส่
แม่นเลย
นี่ได้เรื่อง
โอ้ยมีแต่ปลาในเนาะ ลูกปลาใน
ไม่มีว่าคำว่าอดตายในหมู่คนขยันนะครับปกติแล้วเห็นบ่ครับ ท่านเป็นพวกที่ว่า
อ๋อมันดีหลายตัว
บ่มีแนวอยู่แนวกินมาสอนบาทเดียวนึงก็ได้แล้วครับ
กินแต่แล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาฉันส่วนเอาจุ
ส่วนเอาส่วนเอาเดี๋ยว
อืม เอาคุกมาให้
อันนี้อืม
เอาส่วนส่วนตักเอา
ครับ
ส่วนอะไรมันก็มีเก่า ไข่กูเก่าอยู่ได้โอ้ยเสียแล้ว
โอ้มันก็ละนี่หลายกว่าเก่าแล้วเนาะบาทนี่
ได้
อืม สองถ้วย สามถ้วย
อืม
อุ้ย ครับจังหน่อยก็สิได้มีการกัดโมมแล้วครับ
อืม มีหลายอยู่เด้
ได้
อืม
มันโมเมนยังไผกับบ่ได้ปานไหนปีนี้เนาะ
นี่ครับ
แม่น
มันบ่ไข่ปาน ที่เท่าหมดเลย ยามนั้นมาตึกแห่เนาะเฮ้ย
อืม
เห็นบ่จะ วอดเรามาตึกนะ พังแกบพังอันนั้นนะ
อืม
นี่ปลาอะไรนี่
ปะไนเนี่ย
นี่นี่นี่
เออนี่ปะไนเลยนี่
ไปน้อยๆบ่
แม่นปะไนอันนั้น นี่ปะไน <coughs> ทีนี่ซื่อ
เขาเรียกอยู่ในสระปะไหนนี่
อืม
โอ้เลี้ยง
เรียกแล้วเนาะ
กาวเอาไปปล่อยจำได้
เรียกเลย อืม
แม่นมันรุ่นนี้ไปปล่อยกับสองสามปีเลยอยู่มัน
มันอยู่อยู่บ่เหรอ
อยู่เหรอเนาะมันสิ
สิไปไสเนาะ
บ่
ไปไสขนาดปล่อยไว้ในในนามันก็ยังอยู่หั่นเนาะ
มันดิบนะฮะ โอ้ผมบ่กินดิบหมูมันใหญ่ขนาด
โอ้มีแต่อันนี้เด้นี่
เห็นอยู่
อือฮึ
ตอนนี้ตอนนี้บ่ได้กุ้งเลยเนาะ
อืม
มีแต่ปลาดีกว่า
นี่ปลาไหนเลยนี่เห็นบ่เลย
อืม
ก็ต้องเป็นสระแบบใหญ่ๆเนาะ
แม่นคือสระลุงพลนี่เด้
แม่น
เออ
อืมๆ
เนาะมีบ่ออนุบาลเนาะ
มันสระน้อยมันผัด โอ้ย
อืม อืมพอพอปล่อยซะ
สองบาทก็เกือบครึ่งคุแล้วครับวันนี้เอาเต็มถังนี่ก็พอ
เอา
เดี๋ยวว่าหากินน้ำสิบ่กินข้าวมื้อนี้เนาะ
เออพอได้กินอยู่แล้ว
พญาโลดมันขึ้นกับ บ่ติงคิงเลย
กินสิเป็นหยัง
ย่านทานเหล้าวะ
เออปิดซะก่อนเฮ้ย
ไหนมันขาดนะ
ยิบยิบเออ
เฮ้ยคือมีทำไม
เบิ่งเบิ่งมาขาดนี่ เอกเอก อันนั้นอยู่ใช้ได้เฮา
ทัน
ตัวนี้บาทที่สามครับ โอ้ยังไงโอ้ประหลาดใหญ่
เออปลาปลาหลดปลาหลด ปลาหลด
นี่ครับ
เดี๋ยวมา
บาทที่สาม
โอ้ได้ขาดตัว ยังไม่ได้ขาดตัว
โอ้ยปิด
มันขาด
ขาดกลางเลย
มันขาดกลางวันนี้ เรือเรือเรือ ไปยังเศร้าถึง ปลาอะไรนี่ปลาทู บ่แล้วเนาะ
บ่ว่า กระแตบ แตบ
แก ปลากระแตบ
อืม
อื่นอาจจะเอื่นป้าซื้ออื่นบ่ อันนี้ป้ากระแตบ
แม่นปลากระแตบปลาสุดหอ
นี่ครับผมจะปิดคลิปไว้สำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับช่องชีวิตที่บ้านเกิดชนุมานครับสวัสดีครับ